สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยายผึ้งก็จะพามาเบิ่งราคางัวเด้อค่ะ อยู่ตลาดนัดโคกระบือแม่บุญโจม พิกัดเพิ่นก็ตั้งอยู่ สามแยกตลาดกลางดงทางเข้าบ้านห้วยสะเหลา ตำบลขี้เหล็กอำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบล ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์เด้อค่ะ เปิดตั้งแต่ดึกๆพุ่นละค่ะตีห้าพุ่นค่ะ ไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมารอเบิ่งงัวมาซื้อไปเลี้ยง มารอเล่นหรือว่ามารอเบิ่งราคา มาเบิ่งบรรยากาศตลาดเนาะค่ะ ก็สามารถมาได้ทุกวันอังคารกับวันศุกร์ งัวก็มีหลายเติบอยู่ค่ะมื้อนี้ โดนๆจังได้มาเทื่อนึงค่ะตลาดนี่ ขันว่างอีหลีค่ะจังได้มาก็จะพยายามมาเบิ่งให้เรื่อยๆเนาะค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งราคางัวก็คือเก่านั่นล่ะค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายผึ้งนำแหน่เด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นถามมาอยู่ค่ะว่า คืออัน ฝากดูแถกดติดตาม ก็ย่ำเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ มีคนเขามาเบิ่งมีคนมากดติดตามเพิ่ม ก็ดีใจเนาะค่ะ เห็นมีคนติดกดติดตามให้ ก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆค่ะ ฝากกดติดตามให้นำเด้อเด้อค่ะ สำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่ๆ หรือว่าเบิ่งมาโดนแล้วบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากช่องยายผึ้งไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนำแน่เด้อค่ะ ไปเบิ่งราคางัวกันเลยค่ะ ตัวแรกแหงมาเลยค่ะเนี่ยแม่ลูกห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
ห้องสามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าพันลูกเป็นตัวผู้แม่ให้ลูกจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ต่อรองได้ ตัวนี้ตัวที่สองครับ
ตัวนี้ตัวที่สอง
แม่นครับ
ลูกคนนี้จักเดือนเนี่ย
ลูกเพิ่นได้เดือนกว่าอยู่ครับ
ได้เดือนกว่าค่ะผู้น้อยผู้น้อย แม่สูงประมาณร้อยสามสิบได้ แม่เครื่องแดงเด้อค่ะ
ออกอมๆแหน่จักหน่อย
ออกอมๆนิดหนึ่งค่ะเพิ่นมา
ครับ
เครื่องพาเครื่องพา อ้าวมันคืนบ่นี่
ยังว่าหารายสิขึ้นแล้วบ่จัก
แม่เพิ่นคืนแล้วเด้อค่ะนั่น ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
สองหนึ่งหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งหนึ่งศูนย์
เบียร์ครับ
น้องเบียร์มาแต่ไสค่ะ
บ้านแก้งคร้อ
มันแกขอใกล้ๆนี่
ครับ
ใกล้ๆทั้งผุ่น
ใกล้ใกล้ทางพู้น
ขอบคุณค่ะ แม่ลูกห้าหมื่นเจ็ด
แม่นครับ
ลูกตัวแม่
ลูกแม่
ลูกจักเดือนนั่น
ลูกบ่ทันได้พอเดือนอยู่ครับ
ลูกพันถึงเดือนนะค่ะ แม่เครื่องพา แม่ให้ลูกจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกสามนี่ละตัวสามเพิ่นครับ
ลูกตัวที่สามนะคะ ลูกนะฮักนะฮะ แม่สูงร้อยสี่สิบได้ค่ะ
ถ้าจะได้
บ่มีตำหนิเนาะค่ะ
โอ้ยไม่ได้ซื้อ
มีมา
ประกันครับ
บ่ได้ขายพ่อตู
มีมาจากโคม
คุณผม
มาเบิงโคมที่สองเลยเพิ่นมีสองโคมค่ะเพิ่นว่า อ้าวลูกชาโลเล่บ่นี่
แม่นแม่นแม่นครับ
ห้องเท่าใดแม่ลูกนี่
ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามต้นนั้นห้าหมื่นเท่าใดก่อนเลย
ห้าเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดต้นนี้ห้าหมื่นสามแดงแดงค่ะแม่สูงค่ะร้อย สี่สิบได้ให้ลูกจักโตแล้วค่ะแม่ตัวนี้
ตัวที่สี่นั่นแหละนะครับ
ลูกตัวที่สี่ลูกตัวผู้ด้วยค่ะนะ
อืม
แม่พร้อมเนาะ
ครับ
ลูกจักเดือนละค่ะนั่น
มันก็คือ สามเดือนกว่าๆแล้วครับ
ลูกสามเดือนกว่าๆค่ะพนะลูกตัวผู้แม่ผสมไหมเนี่ย
มันขึ้นแล้วครับบ่ได้สม
แม่เพิ่นขึ้นแล้วเด้อค่ะเพราะท่านได้ผสม
เจ้าของเจ้าของเพิ่นอันว่าสิขายเพิ่นเลยบ่สมนะครับ
เจ้าของเพิ่นว่าสิขายเลยบ่ผสมแม่เครื่องดำ เบิดแล้วบ่ค่ะ
นี่นี่
อ๋อมีอีกค่ะแม่ลูกคือกัน
แม่นครับ
ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
สี่หมื่นแปดพันห้า
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยลายลายแดงแดง แม่สูงคือกันค่ะตัวนี้ ร้อยสี่สิบได้
ลูกแม่
ลูกแม่ ลูกจักเดือนน่ะ
เจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ยครับ
ลูกเจ็ดเดือนแม่แปดเดือนแม่ผสมไหมยัง
แม่เขา เขาเขาก็สิขายกันนะเขาเลยผสมนะงัวมาน้ำกันงัวพอกัน
อ๋อแม่บ่ได้ผสมนะคะ ลูกสูงขนาดค่ะ ร้อยยี่สิบกว่าๆได้ ขายแยกว่าค่ะแม่ลูกเนี่ย
แยกแยกก็แยกครับ
แยกลูกเท่าใดค่ะเนี่ย
ลูกมัน สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้าแม่ล่ะ
แม่ มันหาพันหาครับ
สองหมื่นห้าพันห้า
ครับมันดีแพงกว่าเก่าเนี่ยจักหน่อยหรอก
แม่กับเครื่องดำลูกกับเครื่องดำเด้อค่ะตัวแรกนี่ห้องเท่าใดสายมือนี่
ของตัวละสามหมื่นเจ็ดครับสามหมื่นเจ็ดพันห้า
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแต่ละตัวแม่สาวน้อยทั้งสอง
แม่สาวแม่นครับ
แม่สาวตัวนั้นน่ะอายุเท่าไหร่
ตัวนั้นว่าปี กับสิบเดือนนี่แหละ ตัวนั้นปีเจ็ดเจ็ดแปดเดือนนี่
ปีกับสิบเดือนเครื่องดำนะคะตัวนี้เจ็ดแปดเดือน
ปีเจ็ดแปดเดือน
ปีเจ็ดแปดเดือนตัวนั้นปีเท่าไหร่ก็
ปีสิบสิบเอ็ดเดือนเนี่ย
ปีสิบสิบเอ็ดเดือน ตัวนี้อายุน้อยก็ต้องคุณบ่
แม่นแม่นแม่น
โตอายุน้อยกว่านี่เครื่องพาเด้อค่ะ สูงร้อยสามสิบห้าสามสิบหกได้ ตัวนั้นเครื่องดำค่ะตัวตัวข้างๆกัน
แม่นครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยทั้งสองตัว
อ๋อแม่น
แม่สาวน้อยคือกัน
แม่สาวหน่อยครับ
ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
สองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าร้อย จักปีนี่
งัวบ่ทันพอปี
ว่าบ่ทันถึงปีเลยค่ะประมาณแปดเก้าเดือน
แม่น
สูงประมาณร้อยเศร้าหาเศร้าหกได้ค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
หกเก้าสี่สี่
หกเก้าสี่สี่ น้องพ่ออิง
แม่น
นำคุณ
แม่น
อยู่ไกลๆเลยเอางัวมาหลาย ขอบคุณค่ะ งัวผูค่ะตอนนี้สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย สูงร้อยสี่สิบกว่าเลยเด้อค่ะนี่อายุเท่าไหร่ประมาณนี่นี่
ว่าสามปีกว่า
งัวสามปีกว่าใครอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ ไปจับสัตว์ มันตัวใหญ่เกินไปบ่ไปจับสัตว์ไปเป็นพ่อพันธุ์เด้อค่ะ
คุ้มฝูงได้แล้วครับ
ไปคุ้มฝูง ฝากเบอร์ไปอีกนะคะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
หกเก้าสี่สี่ครับ
หกเก้าสี่สี่ น้องผู้หญิงคือเก่า
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ ไผ่หมักสีดำๆค่ะพี่น้อง สีดำดำ ห้องเท่าไดค่ะดำดำนี่
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพัน เคยให้ลูกมาจากโตแล้วนี่
ลูกตัวหนึ่ง
ลูกโตหนึ่งนะคะสูงร้อยสามสิบกว่าๆได้ค่ะ เครื่องดำเหมือนกันนะคะนี่ตัวก็ดำเครื่องก็ดำ ท้องไหมยังตอนนี้
ท้องแล้วครับท้องแล้ว
ท้องได้จักเดือน
ท้องในเดือนเศษแล้ว
เดือนเสร็จแล้วผสมยังมา
ต้มโตครับ
ผสมโตนะคะ
ส่วนสมเด็จ
ผสมเล่มา ฝากเบอร์ไว้น้ำนะคะ
แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสาม
หนึ่งห้าสาม
ห้าสี่แปดหนึ่ง
ห้าสี่แปดหนึ่งพอยัง
พอหลีด
พอลีดมาได้ใส่พอลีด
น้ำคุณเนี่ย
น้ำคุณขอบคุณค่ะ มาเบิ่งสีดำๆอีกตัวหนึ่งค่ะสามหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับราคาต่อได้
ราคาต่อได้ให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
ตัวหนึ่งตัวสองกำลังสมพานไปได้สิบมือ
ตัวหนึ่ง ผสมพันธุ์รอบแรกได้สิบมือผสมยังมากค่ะ
สมพอ
สมโตมากสูงร้อยสี่สิบได้อยู่ค่ะ เครื่องดำค่ะแม่นี่โตกระดำเครื่องกระดำนากระดำยังสิยางมาใส่กันอีก
ยางมาใส่ซื้อดอกมันอยากเรียนดู
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยมีตัวเดียว
ตัวเดียว
ฝากเบอร์ไว้นั่นนะคะ
นี่เด็กตัวหนึ่ง
อ้าวเบอร์ตัวที่สองค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้า
ตัวผู้นี่
อ่า
สามหมื่น
สอง
<laughs> สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับ ราคาต่อได้คือกัน
ราคาต่อได้อายุเท่าไหร่คันภูหน่อยเนี่ย
ตัวนี้ปีกว่าเนี่ยอยู่
ปีกว่ากว่าสูงร้อยสามสิบกว่าเนี่ยเหรอคะ เบิดแล้ว
หมดแล้ว
ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
เก้าแปดสี่หก
เก้าแปดสี่หก พ่อใหญ่พ่อไอ้บันตบหูขอบคุณค่ะแม่นี่ห้องเท่าไดคะเนี่ย
โอ้ห้องสองหมื่นกว่าวันนะ
สองหมื่นเก้าพันห้า ให้ลูกมาจากโตเหรอคะเนี่ย
แม่สาว
แม่สาวบ่เนี่ย จักปี
ว่าสองปี
เมื่อสองปีแม่สาวค่ะเพิ่นว่าสูงร้อยสามสิบ หกสามสิบเจ็ดได้ค่ะ เครื่องแดงแล้วค่ะเนี่ย ตัวผู้นี่ราคาในห้องเท่าไหร่
สามหมื่นสามพันห้า
สามหมื่นสามพันห้าร้อยสูงร้อยสี่สิบอยู่ค่ะ สามหมื่นสามพันห้าร้อยจักปีค่ะนี่
ว่าปีกว่าปีปลาย
หม้อปีปลายเนาะค่ะ
แม่ลูกกับแม่นะครับ
แม่ลูกห้องเท่าไดค่ะนั่น
หกหมื่นสิบห้าร้อย
หกหมื่นสิบห้าร้อยแม่ให้ลูกจักโตแล้วค่ะนี่
ตัวที่สองครับตัวที่สามในท้องสมเล็ก
ลูกตัวที่สองสามในท้องผสมเล่ไว้
ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดได้ค่ะเครื่องดำ ลูกคนเป็น ตัวแม่บ่ โอ้เป็นล่ำปีหายบ่เนี่ย ลูกคนเป็นตัวแม่ลูกอายุเท่าไดค่ะเนี่ย
ห่วยลูกมัน แปดเดือน
แปดเดือนลูกกับเครื่องดำแล้วค่ะขายแยกบ่ค่ะเนี่ย
แยกก็แยกครับ
แยกก็แยกใครอยากได้ก็โทรมาต่อรองเอา
ครับ
แม่นี่ท้องไหมยัง
ท้องเลยครับรับประกัน
รับประกันท้องในจักเดือน
สามครับ
สามเดือนผสมยังมา
เล่ครับ
ผสมเล่
มีใบมีหลอดพอ
มีใบมีหลอดพร้อมเด้อค่ะเพิ่นมา
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
สต้มผูนี่เด้อค่ะสองหมื่นสามพันห้าร้อย อายุเท่าใดค่ะผู้น้อยนี่
ปีกว่ากัน
ฮะ
ปีกว่ากัน
ปีกว่าคือกันนะคะ ฝากเบอร์ไว้นำแน่ค่ะ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกสามสี่
หกสามสี่
ห้าศูนย์แปดสอง
ห้าศูนย์แปดสองในหอยยังเลยค่ะ
สองครับ
ตองมาแต่ไสค่ะ
มันม่วงครับ
มันม่วงมันม่วงหยัง
ม่วงยังกุด
ขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าไดคะเนี่ย
ห้าหมื่นหกพันครับ
ห้าหมื่นหกพันเคยให้ลูกจักโตเหรอค่ะ
ลูกมาตัวหนึ่งแล้ว
ลูกมาตัวหนึ่งแล้วตอนนี้ท้องไหมแล้ว
ครับ
ผสมยังไหวค่ะเนี่ย
เก็บ
เค เอฟ หกแปดกาเลส
ได้สามเดือนกว่าแล้วแต่ว่าท่านได้ตรวจท้อง
ได้สามเดือนกว่าแล้วเด้อค่ะแต่บ้อนตรวจท้อง สูงอยู่ค่ะสูงเท่าไดค่ะเนี่ย
ร้อยสี่สิบหกวัดเรียบร้อย
ร้อยสี่สิบหกแล้วค่ะเพิ่นนับเพิ่นวัดแล้วแล้ว หนังหนาโตใหญ่แห้งค่ะ เครื่องดำนะคะแม่นี่หางยาว ห้าหมื่นหกพัน
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้มีตำหนิหยังบ่ค่ะตัวนี้
บ่มีครับ
บ่มีเนาะค่ะมีมาจากโตค่ะนี่
มาตัวเดียวเนี่ยนะครับ
มีมาตัวเดียวเด้อค่ะฝากเบอร์ไว้นำแน่ค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์สองสองหก
ศูนย์สองสองหกพอหยังเลยค่ะ
ครับ
พ่อหยังค่ะ
พ่อรวยครับน่าจะเสีย
พอรวยหน้ากระแซง
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ผู้นี้ห้องเท่าไดค่ะเนี่ย
ห้องสามหมื่นสิบห้าร้อย
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอายุเท่าไดค่ะ
อยู่สามปี
สามปี สูงร้อย สี่สิบได้อยู่ค่ะเนี่ย เบิ่งเอาเด้อค่ะไผอยากได้เอาไปเป็นคุ้มฝูง ไปจับสัตว์ เป็นพ่อพันธุ์ค่ะ แบบบ้านๆเฮางามอยู่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
แม่นต่อได้ต่อได้
ต่อได้ต่อได้ แม่ลูกนี่แม่นบ่
แม่น เออ
แม่ลูกห้องเท่าใดคะเนี่ย
แปดพันนี่ให้เก้าพัน
โอ้ให้ซื้อให้บ่ซื้อ แปดพันห้าไปไอเอาอีก
ต่อรองกันล่ะ
บ่ได้ลุงนี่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 แม่ลูกไผ ลูกไผบุญ
เอามือของเจ้าบ่
บ่บ่นี่
ของเจ้ามีตัวเดียว
แม่น
ของเพิ่นมีตัวเดียวเด้อค่ะ
ตัวที่ขายอยู่บ่ขาย
ขายอยู่ลุงเก้าพันไปไป
ฝากเบอร์ไว้นำนะคะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
สามแปดเก้าเก้า
สามแปดเก้าเก้าพ่อยังก็คัน
สีทุ่งสี
พ่อพ่อเดือนทุ่งสีขอบคุณค่ะ
พ่อเดือน
แม่
สีสวย
แม่สาวน้อยสีแดงกันนะค่ะห้องเท่าไรค่ะ
เข้ม เสียวสองหมื่นสี่ขายแมนไปละห้าหมื่นกว่า
สอง สองหมื่นสี่อายุสักจักเดือนนี่
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเครื่องดำนะคะแม่นี่
สวย
สูงร้อยสหาได้สวยขนาดแดงดี
อ่า
สองหมื่นสี่พัน
เออต่อได้
ต่อได้มีจักโตค่ะเนี่ย
เอามาละขายแมนไปแล้วเหลือลูกมัน
อ๋อเอามาคมหนึ่งแยกแม่ไปแล้ว
เออ
ฝากเบอร์ไว้น้ำนะคะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
หกแปดสี่แปด
หกแปดสี่แปดพอยังค่ะ
พ่อใหญ่ศิลป์กำนันเก่ากุศลา
พ่อใหญ่ศิลป์กำนันเก่ากุศเหลา
อ่า
ขอบคุณค่ะ แม่สาวในห้องเท่าไดค่ะ
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดเครื่องดำอายุเท่าไดค่ะประมาณนี้
ได้สองปี
นี่งามอยู่ดอกนี่
สองปีแม่สาวอายุสองปี
สูงจะแพงอยู่นี่ ของผู้ใหญ่บ่
เออ
ผู้ใหญ่คือมีหัวงามถุง
ห่วยมีตัวเสือเอา
สูงร้อยสามสิบ
เจ้าจะได้ก็มาเอาที่เราขนมมาแลกเขาก็ได้ตัว
หก ได้ค่ะ สามหมื่นเจ็ด
เออ
มีตำหนิยังบ่ค่ะนี่
บ่
บ่มีตำหนิเด้อค่ะสูงโปร่ง พญายมีมาจักโต
มาสองโต
ตัวใดอีกค่ะ โตเถิกมาห้องเท่าใดค่ะนั่น
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันเป็นตะดือดีได้อล่ะสูงร้อยสี่สิบได้ค่ะบ่ดื้อดอกคนนะ จักปีค่ะนั่น
ว่าสิแกออกนั่นพอว่าแกออกนั่นข้ามเขาเวียนออกแล้วนี่
บ่ถึงสองปีดอกเด้อค่ะเพิ่นว่า
เวียนยางมามันก็มานำ
สองหมื่นห้าพัน เพิ่นมีมาสองโตแล้วค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำนะค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดหกเจ็ดห้าหนึ่งสองศูนย์
แปดหกเจ็ดห้าหนึ่งสองศูนย์ พอยังเนี่ยค่ะ
ของยายแมว
พ่อแม่มาแต่ใสกันค่ะเนี่ย
มาแต่บ้านกุดเกแก้ว
บ้านกุดไก่แก้วไปละค่ะพูนจูงไปผูกไว้ตั้งพูนขอบคุณค่ะ
ลาไทยผู้ใหญ่
ตอนนี้เพิ่นซื้อแล้วเด้อค่ะนี่ซื้อเท่าใดค่ะนี่
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดตอนห้องของห้องเท่าใด
ก็ห้องห้าหมื่นอยู่แล้ว
ห้องห้าหมื่นเขาว่าทองได้จักเดือน
สองเดือนพอ
สองเดือน คันคันบ่ทองนี่
คืนเงินกันตัว
คืนเงินกันเลยเพิ่นว่า เขาสิคืนเงินให้นะ
มองมองอันนี้อยู่
สูงค่ะร้อยสี่สิบได้เครื่องดำงามตลอดพ่อใหญ่
ฮะ
งามอยู่
งามอยู่บ่
แม่นหางกะยาวเครื่องกะดำ
ถ้าถ้าบ่งามบ่เอาเด้อพ่อ
บุ้ย
อีตัวน่ะ งัวอยู่เฮียนหาโตพุ่นนี่
มีแต่ตัวงาม
จะต้องงาม
เขามีใบมีหลอดให้เพิ่นนำค่ะนี่ผสมหยังเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอามาแกะเบิ่งเอามาแกะเบิ่งผสมหยัง
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งที่เราบ่ฮู้นี่อ่านบ่ได้ปานใด
ผสมมิสเตอร์เฮชเค ไมเคิลเทพบุตรสุดหล่อเพิ่นว่า
ภาษาอังกฤษ
พ่อใหญ่มาแต่บ้านใดนี่
โอ้ยนี่ใกล้ๆนี่ความชอบคุณประตอง
กุดปะตอง
โอ้ยมาอยู่ชูมือมาอยู่ชูข้าง
มาอยู่ซูมือซื้อไปแล้วค่ะสี่หมื่นเจ็ดต่อเขาได้สามพัน
แม่น
เขาห้องห้าหมื่น ขอบคุณค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าไดค่ะเนี่ย หกหมื่นนะคะในห้องหกหมื่นแม่ลูก แม่ให้ลูกมาจากโตละค่ะเนี่ย ลูกสองโต ตัวนี้เป็นตัวที่สอง ลูกตัวผู้นะคะลูกจักเดือนละค่ะเนี่ย ลูกเพิ่นจักเดือนล่ะ ลูกประมาณห้าหกเดือน แม่สูงร้อยสามสิบ หกสามสิบเจ็ดได้ค่ะ แม่เครื่องดำนะคะแม่ผสมมายัง
ผสมได้รอบ
ผสมได้รอบหนึ่งมันขึ้นบ่นี่
ยังบ่ฮู้คือกันเพราะว่ามันว่ามันได้รอบพอดีนะ
บ่มั่นใจเลยค่ะมันได้รอบพอดี
มันได้รอบส้นรอบพอดี
แต่ว่ามันคือจังมันขึ้นนี่เนาะ หกหมื่น
ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อค่ะพ่อนะฝากเบอร์ไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าพญามาน่าจะรวยเลยค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ จังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเพิง พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ